สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านและบ่าวเชียงคาน แล้วก็วิถีเรียบง่ายครับพี่น้องครับวันนี้เราได้เดินทางมาที่ลานปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ครับเพื่อขอแนวทาง
ค่ะลาวพัฒนา
ตำลาวข้ามโขงวันที่เท่าไหร่ครับบ่าวเชียงคานขึ้นดีว่าแต่ว่าวันที่
บอกวันจันทร์วันพุธที่
แน่นอนวันนี้
แน่นอนครับ
วันพุธที่ 12
วันพุธ วันที่12
วันจันทร์ไม่ออกเนาะ
วันจันทร์เป็นมื้อสำคัญของประเทศเพิ่น
เพิ่นบอก
ครับปิดข้าราชการ
ครับผม มื้อนี้เราก็มาสามช่องนะครับมาตามแนวทาง
ค่ะ
ตำลาวข้ามโขงนะครับพี่น้องครับวันที่12เนาะ
ค่ะ12มีนา
เพิ่นบ่ออก
ค่ะ
ไปเป็นวันที่12มีนาคม2567 68ครับพี่น้องครับว่าตื่นเต้นกับพี่น้องบ่เชียงคานมาอยู่ไกล โอ้ยครับพี่น้องครับเอา บ่เชียงคานมีหยังเว้าอีกบ่ครับ มีหยังถามบ่
FC บ่าวเชียงคานหรือ FC วิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่ายก็
ครับ
บ่าวเชียงคานก็ฝากเนื้อฝากตัวเลยมันเนเด้อ กดไลค์กดแชร์บ่าวเชียงคาน
บ่เชียงคานได้ไลฟ์แล้วใครวิถีจังหวัดก็วิถีเรียบง่ายก็ได้ ครับพี่น้องครับเข้าไปตาม
ค่ะเดี๋ยวเราไปจุดธูปขอโชคค่ะ
สวัสดีครับแสงคองพารวยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ที่ช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน Channel นะคะบ่าวเชียงคานแล้วก็วิถีเรียบง่ายเนาะค่ะอยู่ที่ลานพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาค่ะอยู่ที่บ้านพงพจน์ตำบลหนองห้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะวันนี้เราก็สิมาตามลาวพัฒนาให้กับพี่น้อง FC ทั้ง3ช่องเนาะค่ะ มาจุดธูปขอโชคขอลาภเนาะค่ะให้กับพี่น้อง FC นะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเราไป ขอโชคปู่ย่ากันเลยค่ะ
ของแล้วเว้ยเริ่มของแล้วเว้ย
งวดที่7เนาะสิบ่ของได้จังได๋
ครับใจเริ่มของแล้วเว้ย
งวดที่7ได้
เริ่มเอามาตรฐานแล้ว
งวดที่7เนาะ ต่อไปกับ10กล่องนี่
วันนี้แล้วก็มีน้ำมะพร้าวเนาะมาถวายปู่กับย่า แล้วก็ ดอกไม้
ฝั่งเดียวกันทีละ
เดี๋ยวเราจะไปปุ่นก่อน หยุดไปก่อน
ทางไหนก่อน
เอาเดี๋ยวไปแม่สิแม่แก้วก่อน
แม่แก้วก่อน
ผมแม่แก้วก่อน
ถวายดอกไม้แม่แก้วก่อน
โอ้ยแม่แก้ว
ทางไหนอ่ะ
ก็ก่อน ก็ไทย
ได้ยินน้ำกันเบิด
วันนี้ลูกมาขอโชคขอลาภ ให้แม่แก้วเปิดโชคเปิดลาภเปิด การเงินการงานให้กับพี่น้อง FC ทุกคนนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆ เดี๋ยวเราไปจุดธูปตรงนู้น
ของเพิ่นยกง่ายเลยสบายใจเลย
ก็เต็มเลย
โอ้โหไม่เอาอ่ะมันปริศนาโพด แมน เอามาเถอะมาทางไหน
ลมแรง
รู้สึกว่าลมแห้งครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ ปังปังสามตัวเด้อ
สามพลังครับพี่น้องครับมื้อนี้ สิการหายครับยังบอกสิการดังแล้วก็หาย
เก็บ
ดังแล้วแยกวงเนาะ
ก็ดังแล้วแยกวง
เก็บโต ยันถึงแดด
ยังถึงเลย
ยังจะขาวอยู่
พี่น้องครับเงียบครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็จะมาทำพิธีบอกเขาเจ้าที่เจ้าทานเนาะ
มีคนเด้อ ฮัลโหล พี่น้อง FC ตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทหามนาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิตาติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาราโภปิโยนาคะขันธปริตังสาธุสาธุสาธุ มุนี ช่องที่นี่วิถีชาว บ่าวเชียงคานเนาะค่ะมาจุดธูปขอโชคขอลาภ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะขอให้เลขธูปออกมาชัดเจน3ตัวตรงๆลาวพัฒนางวดประจำวันที่12มีนาคมพุทธศักราช2568เนาะค่ะเนาะเพราะว่างวดวันที่10
เป็นหยุด
เพิ่นหยุดเพิ่นมีงานสำคัญแม่นบ่บ่าวเชียงคาน
แม่น
ค่ะก็เลยมาขอให้กับพี่น้อง FC วันที่12เนาะค่ะ ขอบารมีปู่ย่าจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดการเงินการงาน ให้กับพี่น้อง FC เด้อค่ะที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้
ปังสามตัวเด้อ
ค่ะ ไปจุดนี้หรือจุดฝุ่น
จุดนี้ก่อน
จุดนี้เนาะ ปู่จ้าแม่จ้าปู่จ้าย่าจ้าเด้อมื้อนี้ลูกมาขอโชคขอลาภจุดธูปลาวพัฒนาขอให้แตก3ตัวตรงๆแล้ววันที่12มีนานี่บ่เอาแบบปริศนาแล้วค่ะเพราะว่าลูกหลานเพิ่นบ่ใครฮู้เนาะค่ะงบก็น้อยเนาะ <laughs> ก็ให้3ตัวตรงๆชัดๆเลยค่ะปู่ขอให้ปู่กับย่ามื้อนี้ลูกก็มาขอบารมีปู่กับย่าให้เลขในธูปนี่แตก3ตัวตรงๆลาวพัฒนาสาธุจุดตรงนี้เนาะนี่รอลุ้นเลขธูปนะคะว่าจะได้ตัวไหน3ตัวแตกนะงวดนี้
ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
หลังจากเรารอเลขธูปเนาะพอเชียงคาน
ครับ
ก็ให้แสงทองไปเลยเบาถึงงวดที่ผ่านมา
ค่ะ
สู่ FC ฟัง
งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเลขถูกกระแตกเนาะค่ะพี่น้องคะ1112หรือว่าถ้าพี่น้อง FC แนมไปอีกทีหนึ่งค่ะเลขตรงกลางค่ะมันแตกเนาะค่ะดูดีๆมันก็จะเป็นหาเนาะค่ะ
ฮัลโหล
152นะคะพี่น้องคะ
มาเฮือนเร็วๆเนี่ย
ถ้าพี่น้อง
มาจากไหน
FC หลายท่านเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภไปด้วยกันเนาะค่ะ
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ ที่นี่แล้วถ่ายคลิป
งวดวันที่7เนาะค่ะ
อยู่
อีนางดิ
152เนาะ
มาแน่
ค่ะก็ถือว่าปู่ประทานโชคลาภให้กับพี่น้อง
โอ้ย
FC เนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดก็ขอโชคขอลาภปู่ได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะพี่น้อง152ตรงๆแล้วพี่น้องค่ะงวดมื้อนึงถ้าเบิ่งดีๆเนาะค่ะคิดว่าน่าจะ3ตัวแตกเนาะงวดเมื่อกี้เนาะงวดนี้ก็จะ 3ตัวแตกอีกงวดวันที่ 12 ค่ะรอลุ้นเลขธูปไปด้วยกันค่ะในเบาเชียงคานบ่เห็นหน้าเห็นหนวด
ครับ อ๋อรอลุ้นธูปกันเนาะ
พอดีมื้อนี้รู้สึกว่าจังหวะของบ่าวเชียงคาน
อืม
อ่า
ปกติเราผมเลิกงานมาเอ๊ะนั่งไปนั่งมาความรู้สึกอยากมาหาปู่ศรีสุโธ
ตรงกันพอดี อืม
อืม
แม่ย่าปทุมมาเนาะ
ครับ
บังเอิญมาพ้อวิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่าย
ครับผม
อืม
พ่อเดือนคนฝันแม่น แสงทองพารวย
ค่ะ
ผมคิดว่าบังเอิญว่าผมสิได้มาเอาโชคนำแสงทองพารวยล่ะครับพี่น้องคิดว่าได้นี่เพราะว่าเป็น
เอาโอเค
<laughs>
แนวทาง
แอน
แม่นครับ
ชักจูงมานะเทวดาเพิ่นให้เนาะ
แมนเออให้มาพอกันเนาะ
ให้มาพ้อกันรู้สึกว่า
แมน ห้องบ่ได้นัดหมายแม่นบ่นี่
มาโดย แม่นมาบ่ได้นัดหมาย
เออมาห้องบ่ได้นัดหมายกัน
เอาพี่น้องเข้า
ครับรอลุ้นเลขธูปด้วยกันเนาะ
ค่ะ
ไปลุ้นเลขธูปด้วยกันรู้สึกว่ามีโชคแต่รอบแรกนะพี่น้องมื้อนี้
ค่ะ ค่ะ
แตกแล้วครับเนาะ
แม่นถูกวันนี้
แกให้สดแกให้สมบูรณ์หมายแบบมากเลย
อืม มาทุกครั้งมันจะแตก
แบบว่าให้ลูกหลานแปล
แมน
รู้สึกว่าให้แปลแล้วลูกหลานแปลบ่ถือ
แปลว่าแมน
ลูกหลานนี่ปึกโง่ก็เลยบ่ต้องให้แปล
หนูร้านปึก
ให้ตรงๆเลย
ไอ้ตรงๆเลยแมนไอ้แบบชัดเจน มาสุเตือมันแตกอีหลีเด้แตกยังอีหยังเป็นอีหยัง
แต่เป็นปริศนาเลย
แตกแบบแปลกๆอืม
แตกจนเบิ่งบ่ได้
แต่วันนี้ปู่ให้ชัดเจน
คือเก็บพญานาคก็มี เป็นที่ก็มีเลยนี่นะปิงปอง
อืม ทำไมปู่ให้เหมือนกัน
ศูนย์บ่
โอศูนย์เก่านะ
ลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น
หนาวพอที่ครับ
นะ
ศูนย์อยู่
ลุ้นลุ้นตัวที่สองค่ะ ศูนย์ค่ะค่ะ
ปกตินี่ที่ผ่านมา จุดสองธูปนี้ตัวเลขจะเหมือนกันทุกครั้ง
บ่
อืม
แมน
ใกล้เคียงกันเลย
งวดวันศุกร์ก็หนึ่ง นะสองธูปตัวนี้ก็สี่
เออ
ทั้งสองธูป แกจะให้ไปในทางเดียวกัน
ไปดูเลยนะ
ครับ ครับเราลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ สี่มาแล้วตัวที่สองก็น่าจะเป็นศูนย์ครับ
ที่ศูนย์
เพราะว่าเราจุด ธูปตามสีกำลังวัน วันนี้เป็นวันเสาร์
สีม่วง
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 ครับจะพอได้จุดตัวติดตัวเด่น
โอ้
ครับจุดตามกำลัง
ตามกำลังวัน
สี แมนสีวันสีของสีแต่ละวันนะ
ศูนย์แน่นอน
มันบอกว่า ผมมึงปุ๊บปึ้งแห้งโพนก่อนนี้เอาไปตรงๆ
เอานะ
เออ เนาะไม่เปลี่ยนไม่เลยเนาะ
บ่แม่น
ไม่มีเปลี่ยนเลขไม่มีอะไรไม่เหมือนนะ7ก็เหมือน1กันนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เพราะว่าหัวเลข7มันนิดเดียวเองปกติตรงนี้เป็นจะยาวใช่ไหม
8มั้งนี่
เนาะให้ไปทางเดียวกันเลยตีเนาะ
โอ้โหก็เก่าเลย น้องไรปวดขาเว้ย
เป็น400ไหม
400บ่
น่าจะเป็น8หัว2บ่
บ่นะ2บ่นางสิ0 0ก็ค่ะ
เฮ้ย
เอาจริงๆ400เออ ใช่
400
ยังไงเนี่ย
400 400
400บ่
ว่าศูนย์เหรอศูนย์ละ
0แล้วค่ะเนาะ
ศูนย์แล้วมัน ก็เสมอลงมาเลยมันคือมูจะถึง โอ้ เนี่ยก็ศูนย์
มีเบิ่งในกล่องกัน
เดี๋ยวกระดาษมาสรุปนะ
นี่เด้พ่อเดือนเขียนไว้แล้วนั่น
โอเค
เขียนเลยแหละ
มาทานทีมงาน
ทีมงานนี่ สุดยอดเลยเนาะ
400แน่นอน
นี่นะ
ตามสายตาเบาซึ่งคาดไหน400พี่น้อง
แม่400
เด็กครู
เป็นไปได้ไหมนี่
400
พี่น้องเพราะว่าเขาว่าวันพุธซ้อมมากเลยครู เขาว่าเด้อแต่ว่า
เลขเบิ้ลบ่
ซึ่งคาดก็ว่าไปเลยเขาว่าส่วนมากมันสิเบิ้ลมันว่าวันพุธ
เพราะเขาก็สิซื้อน้อย เขาสิ
ซื้อน้อยโต แม่นบ่ล่ะ
ตัวเลขก็สิน้อยลงนะ
แม่น400ชัดแจ๋ว
ชัดเจ๋ว400แน่นอน
แม่น ไม่มีตัวอื่น
มีตัวอื่น เตรียมมาละ400เด้อพี่น้อง
ไม่มีว่า ขาดตรงไหนเลย
ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้ เพิ่นสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
ค่ะตอนนี้เราก็มาสรุปเลขธูปเนาะค่ะที่เราจุดได้เนาะค่ะพี่น้องคะ ได้400ค่ะพี่น้อง เราตัดออกมาก็เป็น00 4004นะคะพี่น้องคะเด็กมีอยู่แค่นี้ค่ะพี่น้องลาวพัฒนาข้ามโขงเนาะค่ะวันที่12มีนา68นะคะพี่น้องคะ มากกว่าเนาะพี่น้องว่าพี่ท่านมากบ่คะ
มากครับผมเพราะว่ามันง่ายดี
เนาะบ่ต้อง
ครับ
พอบอกวันพุธจะไม่เรียกคู่บ่
แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ่าวเชียงคานที่นี่วิถีชาวบ้าน Channel กับวิถีเรียบง่ายด้วยนะคะ
ให้พร FC หน่อยครับ
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC นะคะ ทั้ง3ช่องนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆเนาะค่ะ จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะคะ งวดประจำวันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เนาะค่ะ ก็ขอบารมีปู่ย่าเนาะค่ะ ให้พี่น้อง FC เฮงๆเด้อค่ะ เห็นคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่สำคัญนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเนาะที่เรามา
ตามแนวทาง
ทำ มาขอแนวทางให้กับพี่น้อง FC เนาะค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ
ครับ นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็วิถีเรียบง่ายแล้วก็บ่าวเชียงคานนะครับพี่น้องครับ ที่ขาดบ่ได้เลยคือ FC นะครับพี่น้องครับที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งครับพี่น้องครับ ต้องขอขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮงๆขอบคุณครับ